ไฟฉาย Rofis นะครับ อาร์ หนึ่ง ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เปิดไม่ติดนะ อันนี้ก็ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมเสียบชาร์จไว้นะครับ ขึ้นไฟสีแดง สถานะไฟสีแดงนะครับ ถ้าเต็มไฟจะตัดเป็นสีเขียว นะครับ นี่นะฮะ ปลดสายออก นี่ตัดการทำงาน นี่ปลดแล้วนะ โอเค นี่ หนึ่ง สองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เทอร์โบ strobe strobe ต้องกด triple click กดสามครั้ง นะครับ เปิดแล้วเอ่อเปิดเทอร์โบเลยก็ เอานะ อันนี้ผมเปิดโหมดหนึ่งไว้นะ เทอร์โบ เทอร์โบก็ double click นะครับ เวลาเปิด เปิดแสงนะ เทอร์โบ double click strobe กดสามครั้ง triple click นะครับ อันนี้ก็กลับมาใช้งานแล้วนะครับ ก็ ซ่อมแล้วใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ชาร์จไฟได้ปกติเลย โอเคนะครับ แก้ไขให้เรียบร้อยครับ Rofis อาร์ หนึ่ง นะครับ